กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินได้ก็กิน รายการของเราแน่นอนที่สุด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไป คุณผู้ชมแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นลูกสาวนะคุณผู้ชม เพิ่งกลับมาจากเกาหลี ไปทำหน้ามาใหม่สวยงามมาก เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น วันนี้เนี่ยเพิ่งลงเครื่องมาเลย กระป๋องกระเป๋ายังไม่เก็บเลย ขอต้อนรับบุ๊คโกะ
안녕 안녕 안녕하세요 สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีคุณแม่สิเลย 안녕 안녕 กัน 안녕 เออ 안녕하세요
ต้องทำยังไงนะคะ อันยอง
안녕하세요
อันยองอาเซโย
안 녕 นี่ my husband ลูกเองคุณแม่ โอป้าโอป้า
หนูเอามาจากเกาหลีเลยเหรอ
คุณแม่ดูหน้าสิจากเกาหลีไหมล่ะเกาหลีใต้ด้วยนะ
แม่ว่า แม่ว่าหน้ามันก็ไม่ใช่นะ มันมีรอยสักสดๆมันเกาหลีจริงเหรอ
หนูไม่แน่ใจว่าเกาหลีหรือเปล่า
อ่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันต้องทดลองละไหนเกาหลีมานี่สิเกาหลีมันต้องพูดภาษาเกาหลีได้
เออ เอาไปสิ
เอางี้ดีกว่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ลูกตายครก ลูกตายครก
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ภาษาเกาหลีเรียกว่า ลูกตายครก เนี่ย
มันใกล้เคียงบ้านเรานะ
เอาตรงๆไหมตอนที่พามาไม่ได้หน้าอย่างนี้นะแต่ตอนจูงมือมาที่สตูเนี่ยหน้ามันเปลี่ยนได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนแล้วเนี่ย
เพราะอากาศเมืองไทยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเรียกอะไรอ่ะ
นี่อะไรพริกพริกพริกยวก กูว่าไม่ใช่แล้วกูหยิบคนผิดละ
เสียงมันเหมือนภาษาใต้นะ
เออตอนที่ไปอย่าไปเกาหลีใต้นะกลับมาเกาหลีหายเดี๋ยวตาใต้อย่างเดียวนะเนี่ย
ไม่ได้แล้วล่ะแม่ว่าผิดแล้วเกาหลีปลอมผิดยวกเอาหนุ่มเกาหลีนั่งรอนะนั่งรอลูกนั่งรอลูกหนุ่มกัน้
เออ เออ เกาหลีใต
น้องมุกโกะคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดว่าน้องมุกโกะควรจะทำกับข้าวแบบสไตล์เกาหลีให้แม่กิน
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ
ได้ไหมแน่ใจนะ
ได้สิได้สิ
ค่ะเอาอย่างนี้ละกันไปดูกติกาละกันว่าน้องมุกโกะต้องเข้าครัวด้วยกติกาอะไร
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน สิบ นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
มีเวลาแค่สิบนาทีไหวไหมลูก
สบายมากค่ะคุณแม
ค่ะกับเมนูไก่ทอดซอสเกาหลีสิบนาทีถัดจากนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำรับนี้ของบุโกะกินได้หรือเททิ้ง
่ ค่ะ
ไก่ทอดซอสพริกเกาหลีในเวลาสิบนาที
ค่ะ โอเคเริ่มเลยนะคะคุณแม่ตายละ คนสวยอย่างเราจะต้องทำสิบนาทีเหรอคุณแม่
ใช่หนูต้องเตรียมไว้เผื่อหนูไปเป็นแดจังกึมที่เกาหลีไง
สบายมากคุณแม่ไม่ต้องกลัวเลยไก่ เอาหมดเลยเหรอ เอาหมดเลยไหมคุณแม่หรือแล้วแต่หนู
ค่ะแล้วแต่หนู
โอเคโชจูจัง
ปีกไก่กับ
กับน่องใช่
กับโชจูจัง เอาขยำด้วยกันเลยเหรอหนู
ใช่มันต้องหมักคุณแม่
อ๋อหมักกับพริกเกาหลีอ๋อแม่เพิ่งรู้ว่าเอาพริกไปหมักเพราะแม่เข้าใจว่าพริกแม่จะทำเป็นซอสหรือทำเป็นอะไรราด
หมักก่อนนะอืม ซอสเนี่ยใช้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยเอาหมักก่อนมันจะได้เข้าเครื่อง
อ๋อเหรอ
อืมคุณแม่
นี่แม่เกิดมาแม่เพิ่งเคยเห็น
น้ำมันหอย
อ๋อเหรอโอ้ตายโอ้ลูกไปเกาหลีจนลูกช่ำชองหนูชำนาญมากหนูหยิบปุ๊บทำปั๊บเลยโอ้แม่ปลื้มมาโลกปลื้มค่ะ
ปลื้มไหมครับคุณแม่ อุ้ยเลิศจังเลยมีน้ำมีน้ำตาลไหมคะไม่มีนี่เกลือนะคะเนี่ย อุ้ยตายละเกลือแน่เลย
ต้องใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
นิดนึงคุณแม่ตัดเพื่อความแบบกลมกล่อมหวานหวานนิดนิดเพราะหนูติดหวาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบน้ำตาลให้นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ มั่นใจมากเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะบอกเลยว่ามั่นใจมากเพราะว่าเมนูนี้กินบ่อยที่เกาหลีมาทำให้อาจารย์ให้คุณแม่ทานเนี่ยคิดว่ารับรองว่าอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
ใส่แบบกะเอาคุณแม่ขา
อ๋อกะ
กะเอาไม่ใช่กะหนูกะเอาน้ำตาลใส่ลงไปค่ะเสร็จละ
อ๋อกะน้ำ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วคุณแม่
โอ้ดูมันง่ายดายนะ
เสร็จแล้วก็ชุบไงแป้งเกล็ดขนมปังใช่ไหม
อ่าแล้วทำอะไรอีก
เอาแป้งก่อนแป้ง
เอาแป้งใส่
นี่แป้งทอดกรอบปะเนี่ย
ค่ะใช่มั้งคะแป้งอะไรบ้างแม่ก็ไม่เอาต้องผสม
ผสมก่อนก่อน คุณแม่มีลูกชายนี่เราลูกลูกชายให้หนูไหมล่ะ ลูกชายคุณแม่
ไอ้แล้วมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
อ้าวมีซ่อมไหมแม่ซ่อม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 ค่ะซ่อมอ้ายตายละ
ซ้อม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 ค่ะซ้อมค่ะซ้อมค่ะ
ซ่อม หนูเป็นคนที่ ต่อยไข่ก็เก่งตีไข่ก็เก่ง
อ๋อ
หมายถึงว่าลูกชายคุณแม่ยังไม่มีแฟนไง
ยังไม่มี
ก็ครั้งที่แล้วหนูเคยมาหาคุณแม่แล้วคุณแม่บอกแม่จะจัดการให้อ่ะ
ก็หนูไม่เห็นจริงจังหนูมาแล้วก็ไปหนูมาแล้วก็ไปมันจะทำอย่างนี้ลูกแม่ก็จะเสียใจนะลูก
จริงเปล่าอาจจะห่วงลูกก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่ห่วงเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปผูกข้อมือเลยไหมลูก
ฮะตอนนี้เหลืออย่างเดียวที่อยากได้คืออยากได้ลูกชายของแม่
เรื่องแบบนี้ก็อยากจะตามใจลูกสาวนะแต่ก็ไม่อยากบังคับจิตใจลูกชายฉันว่ายังไงเขาก็คงไม่สนหรอก อ๋อคลุกแป้งอย่างนี้โอ้ตื่นเต้นแม่เพิ่งทราบนะอุ้ยแต่กระเรียกกระลาดอย่างนี้เลยเหรอลูก
เออคุณแม่
โอ้หนูแบบทำแบบ chef แบบโรงแรมเลย professional มากเลยคือไม่ได้แบบอะไรมากนะ
เขาตั้งน้ำมันเอาไว้ยังอ่ะแม่
ตั้งแล้วนี่ไงร้อนอยู่ ค่ะเลิศค่ะอุ้ยไก่มันดูฟูพองน่ากินมากเลย
น่ากิน เนี่ยอร่อย อุ้ยต้องทำซอสแล้วล่ะแม่ซอส
เอาทำซอสโอ้ยตายแล้วแม่ไม่เคยโอ้กลิ่นหอมมากอ่าก็ใส่น้ำมันที่ทอดไก่นะคะลงไปหน่อยนึงใส่กระเทียมใช่ไหมคะ
น่าทานนะคุณแม่ นี่ เอ อ ใช่ค่ะหอมหัวใหญ่อันนี้เป็นสูตรแบบมิกนะคะเป็นไทยๆนิดนึงคุณแม่
เอาเหรอใส่หอมใส่น้ำมัน
ใช
กระเทีย่มนิดนึง
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวใส่น้ำตาล
อ๋อแล้วก็ใส่พริกเกาหลี หนูคะไก่ขนาดนี้โอ้ยังเนี่ย
ไหนคะคุณแม่เอาให้มันเหลืองๆสีทองมากกว่านี้หน่อย
เนี่ย อ๋อทองมากกว่านี้อีกโอ้โหแล้วนี่ล่ะ
อุ้ยอันนั้นได้แล้วคุณแม่
อันนี้ได้นะคะโอเคค่ะโอ้แต่น่ากินมากเลยไก่ทอดสไตล์เกาหลีเนี่ย
ซอสเกาหลี มันจะมีความแบบ
ทุกอย่างหนูกะหมดเลยเหรอ
เพราะว่าจริงๆซอสเนี้ยมันจะต้องมีความเหนียวเหนียวเกาะไก่ สามนาทีสบายมากค่ะไม่ต้องกลัวค่ะนี่อร่อยจังเลยอ่ะ
จริงเหรอแม่ไม่อยากเชื่อเลย ทำไมมันอร่อยง่ายดายแบบนี้
ก็นั่นสิคุณแม่เพราะว่าหนูทำหรือเปล่าไม่รู้ว่าคนสวยทำอะไรก็อร่อย
อ๋อซอสเกาหลีมันทำแค่นี้เองเหรอ
ใช่ไม่ยากแค่มีซอสโคจูจังเนี่ยก็ได้แล้ว
โอ้ตายแล้ว สีเหมือนคุกเต้าหู้ยี้นะลูกนะ
ไม่ใช่ค่ะซอสเกาหลีค่ะแม
อ๋อซ่อสเกาหลีนะ แม่เจ้า โอ้นี่หนูไปเกาหลีหนูไม่ได้ไปทำสวยอย่างเดียวหนูไปเรียนวิชาอาหารจากเกาหลีมาด้วย
ใช่ค่ะเราต้องเก่งทั้งหยินและหยางบุญและบูเราต้องได้หมด งา
อ๋อโรยงาอีกโอ้แม่เจ้า
น่าทานไหมคะ
เอาน่าทานมากเลยไก่ทอดนะคะซอสพริกเกาหลีใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาชิมกันเราจะได้รู้ว่าตำรับนี้มันกินได้หรือเททิ้ง
ซอสเกาหลี เออ
อ่า
กินเลยนะ
อืมอืมกิน
โอ้ฮะ
รอ รอ
ร้อน
รอรอ
เราใส่ไปทำไมหมดเลยคุณแม่ แล้วคุณแม่มันจะแบบ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
อ่ะดู
แม่ชิมได้ยัง
ชิมเลยค่ะคุณแม่
เอ่อไก่ทอดซอส
ซอสเกาหลี
โอเคค่ะ
อืม
เราจะได้รู้นะคะว่ามันความน่ารับประทานของมันคืออะไร
ลุ้นนะเนี่ย
อู้แต่ไก่มันก็นุ่มนะ
เอออุ้ยน่ากิน โชคดีนะยังสุกบ้างอ่ะเออ
สุกนี่มันคือเนื้อสุกหมดแล้วนี่ไงสุกหมดเลยใช้ได้อุ้ยหนูทอดเก่งนะหนูกะได้ยังไงมันสุกพอดีพอดีอ่ะ
นี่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 อ่ะ น่ากิน กินเลยนะ
อืมอืมกิน
โอ้ฮะ
รอ รอ
ร้อน
รอรอ
เราใส่ไปทำไมหมดเลยคุณแม่ แล้วคุณแม่มันจะแบบ ค่อยๆกินสิ อืม
เฮ้ยบุโกะอร่อยมาก
อร่อย อร่อยไหมแม่
แม่ร้อนยังไม่เท่าบุโกะกระเด็นรอบโต๊ะเลยเนี่ย อืม
อืม อร่อยไหมแม่
อร่อยมากเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะไม่ทำให้ผิดหวัง
อืมนี่คือหนูได้สูตรมาจากเกาหลีเลยใช่ไหม
เวลาไปกินเนี่ยก็จะจำเอาว่าเขาใส่อะไรบ้างก็เห็นเขาใส่ซอสเป็นไก่ทอด แล้วก็เอามา mix and match ทำเอง
อืมตายแล้วอร่อยมากเลย ไก่ทอดซอสเกาหลีของบุโกะกินได้
อร่อยด้วย
อร่อยมากอร่อยมาก
อ่า 맛있어요 อร่อยไหม 맛있어요
แล้วเราต้องตอบว่าอะไร
맛있어요
อามาชิเซอร์
หมายถึงว่าอร่อยไหม
อ่า
맛있어요
มาชิเซอร์แปลว่าอร่อย
เออว่าอร่อยแพแพโกพายโอ
ไอที แพโก้พายโอ
แปลว่าหิวไหมแพโกพาหิวก็ต้องกิน อ
อ๋อื
ม
งั้นเวลาเจอผู้ชายก็แพโก้พาย
เออหรือถามว่าอ่อนไหมโอถามผู้ชาย
แปลว่าอ่อนไหมโอ้
เท่าไหร่
อุ้ย ไม่ไหวมังค่ะลูก
หมายถึงว่าไก่เนี้ยจานเท่าไหร่
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำกับข้าวให้ลูกสาวกินติดตามชมนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แม่แฉะเอาปาก
ฝากถือสากหน่อยได้ไหมคะ ให้ถืออย่างเดียวอยาก หนูอยากได้น้ำปลานิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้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 เดี๋ยวน้ำปลามาน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา
ตะโกนอย่างนั้นเลยเหรอ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ พอถึงเมนูที่แม่จะเตรียมให้ลูกสาว
จ้ะแม่จ๋า
แม่ก็กลัวว่าลูกแบบจะกินอาหารไทยได้แบบไม่สนิทปากแล้ว
ทำไมคะคุณแม
เพราะหนูไป่เกาหลีมาตลอด
เออเกาหลี
แม่ก็คิดว่าหนูชอบแซ่บใช่ไหมลูก
ชอบแซ่บค่ะ
แล้วตัวหนูแซ่บไหมลูก
หนูเรียกว่าพริกสิบห้าเม็ดก็เอาไม่อยู่อะค่ะแม่แซ่บมากอะค่ะ
ตายแล้วแม่จะทำส้มตำให้หนูกินแต่เป็นส้มตำกิมจิ
จริงเหรอคะแม่
จริงใส่กิมจิได้ด้วย
เวลาที่เราจะเอ่ออุทานแบบเกาหลี
อ่า
ต้องบอกว่าเทบัก แต่ว่าสุดยอดอ่าจริงเหรอสุดยอดมากเลย
อ๋อ แหมแถบ้า
อ่าเนวจริงเหรอใช่สุดยอดมาก
ต้องประมาณนี้ อ๋ออุ้ยตายแล้วแม่อยากไปเกาหลีบ้างจังเลยอุ้ยแม่ต้องเตรียมของก่อนลืมบอกไปลูกวันนี้แม่จะใช้อันนี้นะคะเป็นไส้กรอก
เออ
smoked pork garlic ไขมันต่ำเบทาโกรอร่อยทุกคำค่ะ
เลิศมากค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ แม่ก็จะตัดซองนะคะ
เออ
นี่คะอุ๊ยกลิ่นกระเทียมออกเลย
หืมชอบอ๋อแม่ชอบกินกระเทียมใช่ไหม
หอมนะ ใช่แต่แต่หนูกลับมามองตรงที่มันเป็นท่อนๆหนูกับแม่มองคนละมุมจริงๆเลยนะลูกนะ
เออ เราจะได้ไม่ต้องตีกันไงครับคุณแม่เออ
เออใช่ลูกนี่แม่ก็จะหั่นเตรียมไว้เตรียมนะคะอ่ะเริ่ม
ใส่อะไรกันคะ
กระเทียม
กระเทียม
พริกขี้หนู
มา
โขลกละเอียดลูก โอ้หนูทำอะไรหนูคล่องจังเลยนะถ้าจับ ไม้ตีพริกหนูหนูเป็นแม่สีเรือนจริงๆลูก
หนูเป็นคนตำส้มตำเก่งมาก
เอออ่ะอันนี้นะคะใส่ถั่วฝักยาวแบบแม่ชอบเหม็นเขียวช้ำๆใช่แล้วแม่ก็ชอบถั่วลิสงอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองนะคะคั่วเอง
โอเค นิดนึง โอเค โอเคบุบุนะคุณแม่นะ อ่ะมาโอเค
ใส่ไปหน่อยแล้วเดี๋ยวเหลือไว้โรยหน้า
โรยหน้านิดนึงคุณแม่โอเคอ่ะมา
อืม ตำหยาบๆอย่างเงี้ยเหรอหนูไม่ละเอียดกว่านี้เหรอ
ไม่ไม่ต้องละเอียดมากแม่
อ๋อเอากุ้งแห้ง เดี๋ยวเหลือไว้โรยหน้าอันนี้หนึ่ง
นิดนึงคุณแม่
น้ำตาลปี๊บงั้นติดหวานแม่ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บหมดก้อนนี้เลยนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
มา
น้ำปลาใส่หน่อยหนึ่ง
น้ำปลาใส่เลยค่ะคุณแม่
เอาละอ่ะระวังกระเด็น
ค่ะ
มะนาวหนูเปรี้ยวไหมลูก
หนูเป็นคนที่เป็นคนติดเปรี้ยวนิดนึงด้วยค่ะคุณแม่
แล้วหนูใส่ผิวมะนาวลงไปด้วยไหมหนูว่า
ใส่เลยมันจะแบบ
แบบนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อสูตรเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่คุณแม่มันจะดูเลิศ นี่แหละมันจะอร่อยตรงนี้แหละคุณแม
แม่ก็ชอบแบบบี้ๆแล้วก็เอาเปลือกโยนลงไปด้วย
่ แม่ชอบบีบี้เหรอ
ใช่ชอบมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้เห็นไหมคะ
น่ะแค่นี้แหละแต่ก็ไม่ต้องไปโขกมากเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวเอาพอดีพอดี
อ๋อพอดีพอดี อุยตายน่ากินมากบุโกะ เดี๋ยวเราต้องใส่แครอทกับแตงก่อนนะ
ค่ะคุณแม่อ่ะใส่มา
อ่ะแครอทแตง
อันนั้นแตงกวา
อ่ะแตงร้านแตงร้าน
แตงราอุ้ยชอบถนัดมือ
แต่แม่ไม่ใส่มะละกอนะ โอ้ตายแล้วดูท่าตำโอ้แม่เจ้า
หนูบอกแล้ว
ทำไมลูกรัวสากเก่งอย่างเงี้ยลูก
ไม่ใช่สากที่ตำเก่งนะคะ ใช้ปากเก่งด้วยค่ะ
เอาเหรอ
เวลาพูดทำงานเออใช่
ใช่แม่เชื่อแม่เชื่อแม่เชื่อ โอ้คุณพระคุณเจ้าครกนี่ล่อนไม่ติดพื้นเลยลูก
แม่ชมหนูดีๆเลยเนาะถ้าเกิดเทปนี้ออกไปหนูมีผัวแน่ๆเลยอ่ะแม่
โอ้ ครก <laughs> เอากิมจิลูกซื้อมาจากตลาด ซื้อห้างนะคะ
ค่ะ
อ่า โอ้ตายเลิศจังเลยเอาไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกเบทาเกลอ อุ้ยมันดูได้
มันคล้ายๆยำเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
มันจะยำได้ไงก็ตำอยู่ตรงนี้
เหมือนต้มตำเนาะคุณแม่เนาะ
เออ เอาละ
อู้ยเลิศจังเลยคุณแม่
แม่ทำเป็นตำถาดเลย
เลิศจังเลยอ่ะ
แม่ทำเป็นตำถาดเอาใส่มะเขือเทศ
อ่าคลุก
ตำคราวนี้ก็ตำ บุโกะต้องชิมก่อนไหมอะ
ชิมนิดนึงคุณแม่
ส้มตำมันต้องชิมนะ
ใช่
อือ
คุณแม่
กระเด็นพุงแม่แฉะเอาปาก
ฝากถือสากหน่อยได้ไหมคะ ให้ถืออย่างเดียวอย่า เดี๋ยวเผ็ดกินเลยนะ อืม
มันคืออะไรบอกแม่สิ
แซ่บมากอร่อยมาก
จริงหรือเปล่า
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่จานใส่จานตักใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
มาชิตะมาก อืม
ใส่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  ได้รสแล้วใช่ไหมไม่ต้องปรุงเพิ่มนะ
ได้ หนูอยากได้น้ำปลานิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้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 เดี๋ยวน้ำปลามาน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา
ตะโกนอย่างนั้นเลยเหรอ
น้ำปลาหมดนี่นะ
นั่นคุณแม่ หมดนั้นเลย
อืม อ่าใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ตรงนี้
แม่เอ้ยมันอร่อยมาก
อุ้ยน่ากินน่ะนี่ถ้าไปอยู่ที่เกาหลีแพงไหมจานนี้
จานนี้จานละหกร้อยค่ะ
หกร้อยบาท
ใช่หกร้อยบาทไทย ส้มตำเนี่ยถ้าเป็นตำซั่วเขาจะจานละประมาณหกร้อยหกร้อยก็ประมาณเอ่อ สองแสนวอนค่ะ
สองแสนวอน
เออเออสองหมื่นสองหมื่นใช่สองแสนน่าจะเป็นหกพันจ่ายบ่อยไงสองแสน
สองหมื่นวอน เธอจ่ายค่าอะไรอะทีนึงต้องหกพัน
ค่าอาหารนี่แหละค่ะ
เหรอ
อาหารใจ
โอ้ อร่อยนะ
อร่อย
เหรอมีหน้าที่ไปบ่อยๆนี่ตกลงไม่ได้ไปเสริมสวยไปหาอาหารใจกินละสิ
กินหมดเลย หลังๆก็ไม่ค่อยได้จ่ายแล้วค่ะเพราะสวยแล้ว
อ้าว
อืมแรกๆก็จ่ายแหละคุณแม่
ตายแล้ว อย่างแม่ยังมีหวังไหม
คุณแม่มีหวังสิตอนหนูไปหนูก็ทรงคุณแม่นี่แหละ
เหรอ เหรอ่
ใช น่ากินมาก
แม่จัดเสร็จแล้วอันนี้ถือว่าเป็นตำถาด
ตำถาด
ตำถาดเนี่ยเวลาทำส้มตำเสร็จใช่ไหมเป็นตัวไฮไลท์แม่จะมีแคบหมูมีข้าวปุ้นขนมจีนไข่ต้มมีของบรรดาที่อยากจะวางอะไรประกอบได้
ค่ะ โอ้โหย น่าทานมาก
บางคนเขาก็วางหอยลายกระป๋องปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยบาง่ทีไม่มีอะไรมันฝรั่ง
อา
potato chip ก็วางได้
ก็ได
้
ลูกขอชิมนะแม่นะ
ค่ะคอมเมนต์ให้แม่หน่อยสิค่ะ
นี่ นี่ต้องเป็นกิมจิเพราะกิมจิเป็นพระเอกของจานนี้ส้มตำเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม กินไส้กรอกนิดนึงนะ อืมแซ่บมากนัวมาก
อืมแล้วหนูทำตาโตอีกทีสิ
อร่อย
โอ้ยตาหนูทำมาที่นี่ตาหนูเหมือนตากวางเลยสวยมากเลยอะลูก
อืม สวยไหมคะ
หนูทำที่นู่นเหมือนกันเหรอตา
ทำทั้งหน้าแม่แม่เคยเห็นหน้าสมัยเก่าหนูป่ะ
ไม่เคยเห็น
หนูยังตกใจตัวเองเลยอ่ะ
แล้วจมูกหนูก็อันนี้เป็นอันล่าสุดที่เกาหลีเลยเหรอ
อันนี้หกจบแล้ว
อุ้ยหนูทำตั้งหกอันเชียวเหรอแล้วอั่นเก่าๆหนูไปทิ้งไหนแม่เอามาใช้ได้ไหม
ใช แม่อยากเอามาใช้เลยถ้าแม่เห็นจมูกอันนี้ที่สองที่สามอ่ะแม่อยากเอาไปต้มโคล้งกินเลยแหละ
เอาเหรอ มันไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เหรอโอ้ตายแล้วแล้วหนูไม่มีรอยเย็บไม่มีอะไรเลยเหรอลูก
ก็บอกแล้วว่าอยากทำศัลยกรรมมาปรึกษาบุโกะเพราะว่าบุโกะทำแล้วเนี่ยรับรองว่าไม่มีใครจับผิดได้อืม
แล้วถึงเวลาหนูก็พาไปเลยเป็นเพื่อนดูแลตลอดเวลาเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ
โอ้เลิศมากเลยบุโกะมามาครัวแม่สนุกไหมลูก
นี่คุณ อยากมาตั้งนานแล้วเป็นคนที่เจอบ่อยแล้วก็บอกคุณแม่ขอมารายการหน่อยสิขอมาเองด้วยอยากมาคุณแม่ปากดูเจอๆเนาะ
อืม ค่ะ แม่แม่เยินมากแล้วอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
นะอย่า
เผ็ด
เผ็ดแม่ว่าเผ็ด
อืมแต่หนูชอบ
ค่ะบุโกะกินได้แต่แม่แม่เยินแล้วนะคะ
ก็แม่ถามหนูกินแซ่บๆได้ไหมหนูแซ่บได้
ใช่ค่ะแต่แม่แซ่บไม่ถึงขั้นนี้แม่และลูกสาวขอลาไปก่อนเวลาลาภาษาเกาหลีว่าอะไรนะ
บายบายขอบคุณค่ะคำซามิดาคำซามิดา
คำซามิดา
บายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นคนขอมาเองแหละนะคะเพราะรู้ว่ารายการมีเนี่ยนะก็อยากมาออกแล้วก็บอกทุกครั้งที่เจอว่าหนูขอมาออกรายการได้ไหมหนูขอออกมาออกรายการได้ไหมวันนี้ได้มาแล้วสมใจแล้วนะคะถ้าเกิดครั้งหน้าจะเชิญมาอีกก็ได้ค่ะอยากมาอีกค่ะแซ่บมากเป็นส้มตำกิมจิสไตล์เกาหลีที่เรียกว่าถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องจริงเผ็ดแบบว่าพริกสิบห้าเม็ดเลยค่ะอร่อยแล้วก็จะจำกลับไปทำให้ป๊อปป้าทาน
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ